เธอไปเป้า
มาเดี๋ยวเขาตามไป
ไปฟังลองเก็บขวดดูนะ
ปลาสามารถว่ายตามได้
เก็บได้ไหม มันได้
เฮ้ยได้ Message in a bottle
เอ๊ะแล้วเราจะไปไหนเราตรงไปข้างบนแล้วกันนะ
Bottle อุ๊ยอะไรอ่ะ What is that?
แต่มันเลี้ยวยากเหลือ
I got a bad feeling about this.
เกิน
พิสูจน์
กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านเมกะพิกเซล
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ยอุ้ยน้องต้นน้องต้น
ชิบหายแล้ว โอ้
เรือไททานิกของเรานะคะตอนนี้นะคะ
ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมซ่อมไงวะ
1 hour later.
นี่คืออะไร
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะข้างหน้าเดี๋ยวนะผมเอาสมอลงก่อน
เวท อะไรอะเวท เวทอะไร
ข้างหน้านั่นคืออะไร
เวฟ อุ้ยอะไรอ่ะ
Knobby Tree Mossy Vine
พี่เดียวมี
โอ้ยทำไมมืด
หินไฟไหมคะ
น้อง น้อง น้อง
<laughs> ทำไมมืดแป๊บนึงนะ
ใช่ค่ะ หนูแบบเอาไปทิ้ง
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยหนูไม่มีที่ทำขวาน
โอ้ โอ้ยังใช่ไหมยังอยู่ ผมทำอะไรกับต้นนี้ได้ไหม
อ๋อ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 
โอ้โอ้ลืม
น้อง
<laughs> เดี๋ยวปกติมันต้องเปิดไฟได้สิ่
พี อ๋อน้องต้น
เออ
<laughs>
เออ เออ
พี่อยากรู้ใช่ไหมว่าทำอะไรกัน
อ๋อนี่ไงผมเติมเชื้อเพลิงแล้ว มีไฟแล้ว
มีไฟแล้ว มีไฟแล้ว
เออเราจะตายกันหมด
มีไฟแล้ว
Baba Booey.
อ๋อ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 
เออ
<laughs> โอ้